เป็นไร ดูทำหน้า
โทรไปทำไมไม่รับ
เอาก็กูอยู่หน้าห้องมึงจะให้กูรับทำไมอ่ะ มากินกัน อะไรเนี่ย
ก็มึงบอกให้มากินกัน
กูหมายถึงให้กินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ให้กินปากกู
กูจะกินมากกว่าปากเลย
ไม่เอากูไม่เล่นด้วยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ย อืม
ทำไม
ได้ อะไร สู้เหรอ เอางี้ใช่ไหม อ๋อ
โอ้ย
อะไร
อย่างเงี้ยชอบเลย
ชอบเหรอ
อ๋อ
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 เฮ้ย มาเอาจริง